สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค แจ้งนิดนึงค่ะ วันอาทิตย์ที่สามที่จะถึงนี้นะคะยังมีคิวว่างอยู่นะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับบริษัทสามารถจองคิวได้เลย ทัก ไอ ดี ไลน์มาที่พี่น้ำปั่น ที่ ไอ ดี นี้ได้เลยนะจ๊ะ โอเค มา ดูกันค่ะ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา Six of Pentacles หกเหรียญ The Hierophant King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย แล้วก็ Ten of Wands สิบไม้เท้า สำหรับชาว ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมคนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุดินมังกรประสบกัน ธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกและธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ช่วงที่ผ่านมาสมมติว่าคุณค่อนข้างจะมีความนิ่ง อยู่ในที่ของตัวเอง มันเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่า คือไอ้ความนิ่งเนี้ยมันอาจจะยังเป็นความนิ่งที่ก็ยังรู้สึกอยู่ก็ได้นะคะ แต่แค่ไม่ได้แสดงออกในเรื่องของความรู้สึก กับกับคนคนหนึ่งที่เราอยากจะมีการ take care หรืออะไรอย่างงี้อยู่ Hierophant เกิดขึ้นจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสในความสัมพันธ์ หรือว่า คนที่มีประเด็นอยู่คุณค่อนข้างอยากจะซีเรียสอะไรกับเขามากๆ แต่สถานการณ์ตอนเนี้ย มันเหมือนอยู่ในช่วงของภาวะของความยากลำบาก ภาวะของความเหนื่อย มันอาจจะดูเป็นไปได้ยากที่แบบความสัมพันธ์คุณกับเขามันอาจจะ ที่จะได้คุยกันนะคะ แต่มันเหมือนมันเป็นอารมณ์ประมาณว่า เรามีความนึกถึงอะไรคนคนหนึ่งแล้วยังคงรู้สึกอะไรกับเขาอยู่ อยากให้ความสัมพันธ์มันมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของความรู้สึกอะไรกันด้วย คือจริงๆคุณอยากให้คนคนนี้มีการ เข้าหาคุณ <coughs> คุณรอให้เขาอะ เข้าหาคุณ แต่คุณรอด้วยความมั่นคงนะ คุณรอด้วยว่าเฮ้ยถ้าคนคนนี้ง้อเรานะ ถ้าคนคนนี้เข้าหาเรานะ กูจะเอาจริงเลย จะเอาเขาจริงๆนะ แต่แม่งความสัมพันธ์มันก็ดูแบบว่าเหมือนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็เป็นเรื่องยากอยู่อยู่เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราก็ดู ดูเหมือนจะเมนเทนความสัมพันธ์แบบว่านิ่งๆเนิบๆไปก่อน แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าคนคนนี้กลับมา เราก็อยากที่จะมีการพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความรู้สึกอะไรให้มันให้มันมากขึ้นนะคือถ้าคนคนเนี้ยเข้าหาคุณ คุณจะเปิดเผยความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เลย แต่สถานการณ์ตอนนี้อาจจะยังยากในการที่จะรู้สึกอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ก็ดูคาดหวัง หรือก็อยากให้คนคนนั้นมีการ เข้าหาคุณหรือว่า อืม คุณอยากเห็นเขาง้อเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย <laughs> ดู feel ว่า พอเราก็มั่นคงกับเขาอ่ะแต่เราก็ไม่อยากจะแสดงความรู้สึกอะไร กับคนคนนี้ไปเยอะแล้วอ่ะเราอยากจะเก็บความรู้สึกบ้างแต่ความรู้สึกที่คุณเก็บไว้มันเป็นความรู้สึกที่ พรีเมียมมากเลยนะอืมเดี๋ยวดูสิ คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงอาหารช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไร Three of Wands สามไม้เท้า The Sun Three of Cups สามถ้วย Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญแล้วก็ The Empress โอเค คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงนะคะในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาค่อนข้างมีความโดดเด่นเป็นคนมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักอะไรกับคนอื่นๆมากหน้าหลายตาอยู่พอสมควรและอาจจะอยู่ไกลกันด้วยก็ได้นะคะ ให้สมมติว่าตัวเขาเนี่ยมีการเฝ้ามองหรือมองคุณอยู่ไกลๆเหมือนกัน โดยระยะทางที่ห่างไกลแต่เขามีการคิดทบทวนอะไรบางอย่างคืออาจจะรู้สึกว่าเขาเองก็ดูมีความเหมือนเหมือนตึงๆอ่ะเหมือนประมาณว่า คิดคิดดูว่าอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันมันยังไงนะสิ่งที่ฉันลงทุนไปผลลัพธ์ของมันคืออะไรยังไงดีอะไรเงี้ย อืมคนนี้รอคอยที่อยากจะมีการพูดคุยเหมือนกันคือจะรู้สึกว่ามันดูเหมือนต่างฝ่ายต่างรอกันและกันนะ คุณเองนิ่งไม่แสดงความรู้สึกส่วนเขาก็ดู ยังไม่ได้แบบว่าก็รอให้คุณแสดงความรู้สึกอะไรกับเขาหรือกลับมาคุยอะไรกับเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาคิดถึงคนที่เคยห่วงใยเขาคนที่เคยแบบดีกับเขามากๆอยู่นะคะด้วยความที่คุณดีกับเขามาโดยตลอดเขาก็มองว่า คือถ้าคุณจะพูดอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งอะ มันก็คงเป็นเรื่องที่ดีเนาะก็รอให้คุณทำสิ่งสิ่งนั้นกับเขา แต่คุณก็เป็นฟีลมาว่ากูไม่อยากแสดงความรู้สึกอะไรแล้วกูเหนื่อยมากเลยคือถ้ามึงอยากจะอะไรเงี้ยมึงก็ มึงก็ช่วยทำไอ้นี่ละกันคือกูแคร์มึงจะแคร์ไงละกูดีกับมึงจะดีไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นฝ่ายต่างฝ่ายต่างดู ดูนิ่งๆดูต้องการกันแต่แต่ไม่คุยกันเนี่ยอืม ไอ้นี่ก็อยากจะแบบอุ้ยกลับมาคุยอะไรกันใหม่ได้ไหมแบบฉันคิดถึงเธอนะคนดีของฉันอะไรเงี้ย baby baby มองเราหน่อยอะไรเงี้ยแต่แต่คุณเองก็เป็น feel มาว่าโถมันยากมากเลยเหรอกับการที่มึงแบบว่า จะเข้าหากูหรือมาขอความรักอะไรจากกูเงี้ยกูกูต้องคานเข่าอะไรเพื่อมึงแล้วปะคือกูก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องทำยังไงกูก็อยากจะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกอะไรบ้างจริงๆกูก็แคร์มึงนะแต่แบบที่ผ่านมาเหมือนกูก็ทุ่มทุนอะไรเพื่อมึงอะไรมาตลอดกูก็เหนื่อยของกูอะไรเงี้ยคุณก็เป็น feel นี้เหมือนกันน่ะอืม <laughs> ไหนดูสิ อ่า สภาพและไงนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะในช่วงของเดือนธันวาคมหกหกเป็นไง Two of Swords สองดาบ Nine of Wands เก้าไม้เท้า The Hermit The Empress The Wheel of Fortune คืออย่างนี้นะคะด้วยสถานการณ์ของ รอบที่แล้วหรือที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีการอัปเดตหรือกระเตื้องอะไรเลยระหว่างคุณกับเขาทำให้ เดือนธันวาคมเนี้ย คุณค่อนข้างจะสองจิตสองใจแหละเพราะว่าเนื่องจากมันก็มีความนิ่งๆอะไรกันไป มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนตัวเรา มีความคิดที่ว่า หรือเราจะปลีกวิเวกหรือเราจะอยู่ในที่ของเราหรือเราจะไม่เข้าหาเขาแล้วก็ปิดปิดประตูกับคนคนนี้ไปเลยไหมปิดกั้นเขาไปเลยไหมหรือ เราควรจะกลับไปพูดคุยกับเขาด้วยจิตใจที่ไมตรีด้วยจิตใจที่มีเมตตากับเขาจังเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นฐานนิสัยหรือว่าความรู้สึกของชาวธาตุลมเองอะคุณค่อนข้าง รู้สึกเขาเยอะค่ะคือมันมีความเป็นแม่สูงคือ คือเหมือนคุณยังมีความรู้สึกกับคนคนนี้อยู่แต่เพียงแค่ว่า บางทีมันเหมือนอารมณ์เราอะเริ่มจะเป็นฟีลแบบว่าหรือกูควรอยู่กับตัวเองดีไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาดีกูควรจะกันอะไรเขาไปเลยไหมเพราะกูก็ไม่ค่อยไว้ใจอะไรเขาหรือกูควรกลับอะไรไป ในแง่ที่ว่ากลับไปดีกับเขาเหมือนเดิมเผื่อเขาจะดีขึ้นถ้าเราจะถ้าเราจะเริ่มให้โอกาสอะไรเขาก่อนคุณยังสองจิตสองใจในเรื่องเรื่องนี้อยู่มันจะเป็นสิ่งที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะเอายังไงกับคนคนนี้ อืม มันเหมือนประมาณว่า มันก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะ แต่บางทีอ่ะการกระทำที่ผ่านมามันทำให้เรา รู้สึกว่าเราไม่ควรง่ายไม่ควรให้ใจ อะไรกับคนคนนี้มากเกินไป พอเราไม่อยากจะเสียใจหรือเสียความรู้สึกอะไรกับคนคนนี้มันเหมือนมันก็เหมือนมันก็ยิ่งคิดอีกอะว่า ควรคุยดีปะวะอะไรเงี้ยมัน อืม ดูทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เอ่อคนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงอะค่ะสถานสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนธันวาคมเป็นไงมา อุ้ยอะไรกัดอะคันจังเลย อ่า Four of Swords สี่ดาบ Three of Pentacles สามเหรียญ My God Two of Swords สองดาบ Nine of Pentacles เก้าเหรียญแล้วก็ King of Wands ราชาถือไม้เท้า เอาจริงๆปะ ไอ้แต่ไม่แน่ใจว่าคุณคุยกับกระจกไหมทำไมมันเหมือน feel <laughs> ความรู้สึกมันคล้ายๆกัน แต่มันดูไม่กล้าที่ ใครจะเริ่มก่อนนะคะทั้งคู่เลยนะคือสำหรับตัวคนที่ ธาตุลมนึกถึงอะค่ะสถานการณ์ตอนนี้มันสองดาบกันทั้งคู่มันเหมือนเขาเองก็ไม่รู้จะยังไงต่อคุณ เช่นกันนะระหว่างการที่จะแบบ สมควรไหมที่จะทักหาคุณหรือว่าเขาควรจะใช้ชีวิต happy อยู่ในที่ของเขาคือทำตัวเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเพราะเขาก็ดูมีความมั่นจิตมั่นใจว่าตัวเขาเองก็เป็นคนหน้าตาดีแล้วหรือหรือมีดีเขาเขาก็พึ่งพาอะไรตัวเองได้หรือเขาควรจะโสดไหมหรือเขาควรจะจะพูดคุยกับคุณแล้วเลิกนิ่งได้แล้วแบบว่า อยากคุยอะไรกับคุณบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า บางทีนะตอนเนี้ยมันเหมือนเป็น feel มาว่าต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอะ คือสาวรู้สึกว่าเขายังมีความรู้สึกกับคุณนะ และการที่เขาก็ยิ่งเห็นคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือว่าพอไม่มีเขาอะมันเหมือนคนที่เคยดีอะไรกับเขาแล้วแล้วพอไม่มีเขาก็ยังก็ยังอยู่ได้อยู่ แล้วมีการปิดกั้นเขาอีกอะมันดู การที่คุณโสด มันเป็นที่ต้องการของเขาอยู่ด้วย เพราะเขาเพราะเขาเห็นความดีของคุณมาแล้วไง อืม แต่มันก็ดูสองจิตสองใจว่า แล้วกูควรทำจริงๆไหมกูควรทักหาเขาไหมกูควรคุยอะไรกับเขาไหมเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนเขาไม่มีกูเขาก็ดู happy ดีอะอืม และอีกอย่างพวกคนเนี้ยเขาจะเป็น feel ประมาณว่าด้วยความที่เขามั่นใจอะค่ะ การที่เขาจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือบอกว่าเฮ้ยฉันง้อนะหรืออะไรเงี้ย มันดูเป็นเรื่องแบบ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหฬารมากมันเป็นเรื่องที่แบบว่า งานราษฎร์งานหลวงงานวัดอะมันมันดูใหญ่มันดูแบบโอ้จะง้อใครสักทีนี่แบบโห ต้องบนอะอืม เอ่อไพ่บอกแนะนำอะไรชาวธาตุลมน้ำอะ Five of Swords ห้าดาบ เอ่อ Ace of Cups แปดถ้วย Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Unconditional Love Goddess of Water Intense Relationship นะคะ Meditation Bring Answer A Year from now แล้วก็ Condis เอ่อ Reconsider โอเค อืม ถ้าไม่มีใครกระเตื้องหรือทำอะไรก่อน ไอ้สาวว่าค่อนข้างจะใช้เวลายืดเยื้อพอสมควร เพราะ มันดูต้องให้เวลาจากการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละ พิสูจน์กันละกันว่ายังรักกันไหม ไพ่บอกว่าถ้ามันยังงงๆอยู่ คือสถานการณ์ตอนนี้เหมือนตัวเราเองก็ดู ไม่ได้มีความหวังหรอกว่า เขาจะมารู้สึกอะไรกับเรา เพราะมันเหมือนประมาณว่า ต่อให้เราอยู่ความสัมพันธ์แม่งก็ไม่ดี ก็เลือกที่จะออกมาในความสัมพันธ์นี้ unconditional love บางที คุณกับเขาว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันหรือด้วยลักษณะนิสัยใจคอมันทำให้ มันมีความแบบ ค่อนข้างจะสู้หรือจะงัดอะไรกันอยู่ไพ่ก็บอก meditation bring answer เราลอง หาคำตอบอะไรจากการนั่งสมาธิไม่จากการที่มันมีการขาดหายหรือ เลือกที่จะไม่สู้ต่อเลือกที่จะไม่ไปต่อเพราะก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีลองหาคำตอบดูนะว่า เราควรที่จะยังไปต่อหรือเรารู้สึกอะไรกับเขาแบบนี้มันมันเกิดจากอะไรแล้วความรู้สึกนี้มันคือรักจริงๆใช่ไหมลองดู แต่เนื่องจากมีการหันหลังแลกแก่กันนี่แหละค่ะบางทีสถานการณ์เนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างอยู่กันค่อนข้างนานนะบางทีอาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยก็ได้แต่ความรู้สึกที่มีจะมองว่าต่อให้มันหายกันไปเป็นปีหายกันไปหลายเดือนเลยต่างๆความรู้สึกก็ยังมีกันอยู่เยอะๆมากๆเลย Reconsider บางทีอาจจะต้องพิจารณาอะไรความรู้สึกอะไรอีกครั้งนะหรือบางทีตัวเขาเองด้วยเหมือนกันที่ก็ต้องพิจารณาความรู้สึกเขาว่า ทำไมนะต่อให้ห่างหายกันไปคุณทิ้งเขาไปนานแค่ไหนทำไมเขาถึงยังรู้สึกกับคุณมากขนาดนี้ มันต้องดูต้องถามใจอะไรกันตัวเองกันแล้วล่ะเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยความแตกต่างกันอะมันเหมือนมันก็อยากอยู่ด้วยกันนะแต่บางทีถ้าคุณกับเขาจะไปกันได้จริงๆอะมันก็ต้องยอมรับความแตกต่างหรือว่า มันก็ต้องไม่มีเงื่อนไขในความสัมพันธ์ที่มันมากมาย ก็ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องไม่ต้องเจาะจงอะไรเยอะแค่รักกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็คือพอคุณแม่งต้องเป็นอย่างนี้กัน ให้สมมติว่าเขายังดูแคร์คุณอยู่นะเขายังดูรู้สึกหรืออยากจะทำอะไรสักอย่างกับคุณแต่เพียงแค่ว่าบางทีกว่าจะ กว่าจะทำความเข้าใจ กว่าจะตัดสินใจได้ว่าจะต้องต้องทำอะไรทักคุณหรืออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่า คือมันเหมือน แม่งต้องรู้สึกจริงๆแม่งต้องแบบว่า จนมุมอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีความมั่นหน้ามั่นโหนกอะไรของเขาอยู่อืม เอ่อดูความจากเขาถึงธาตุลมนะ บางทีฉันอาจจะถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ คุณทำให้ฉันอกหักนะแต่ฉันยังรักคุณอยู่ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว ลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงดีฉันกำลังวางแผนจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้โอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะว่าก็คือ บางทีเนี่ยเขาอาจจะถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้กับการที่ความสัมพันธ์ไปไปมาๆจบๆเนี่ยการที่เขาไปต่อกับคุณไม่ได้แล้วคุณเลือกที่จะไม่สนใจอะไรเขาอีกเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากการที่อาจจะถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวอะคบกับใครแม่งก็ไม่เคยยืดเลยคบกับใครก็ไม่มีใครเข้าใจตัวเขาได้เลยอะไรเงี้ยเขามีความงอแงนะแล้วเขาบอกว่าคุณเนี่ยก็ทำให้เขาอกหักนะแต่เขาก็ยังรักคุณอยู่ เนี่ยคุณไม่สนใจเขาคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ดูเละเทะปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยเขาว่าเฮ้ยเขาเจ็บหัวนมนะคุณทำให้เขาอกหักนะแต่เดี๋ยวก่อนแต่เขาก็รักคุณ เขาจะต้องทำยังไงหรือยังไงโอ้ตอนเนี้ยเขาไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักแล้วนะ ในกรณีที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นหมาบ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นปลาไหลไฟฟ้าคือมันดูแบบ <laughs> นิสัยเนี่ย น่าหยิกหัวนมอะไรเงี้ยแต่เขาก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เขาก็ไม่เหมือนคนเดิมมันที่คุณเคยแต่เขาก็มีความโตขึ้นก็มีความแบบ เข้าใจอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาจะพูดนะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะก็ลองดูแล้วเขาบอกลึกๆแล้วคุณก็รู้ความจริงดีนี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาแคร์คุณนะจริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณนะแต่แบบแต่แบบทำไมคุณแบบต้องทำให้ความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ทำไมคุณถึงแบบ ไม่เข้าใจอะไรเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กำลังวางแผนจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ ก็อย่างที่บอกคุณเนี่ยมันมีความแบบอยากง้ออยากทำความเข้าใจหรือว่าอยากจะมอบความรู้สึกอะไรกับคุณอะแต่ถ้าคุณน่ะมันเป็นฟีลมาว่าเดี๋ยว กันดีป่าวะหรือกูควรแบบใจดีเลยกับเขาใหม่อะไรเงี้ยบางทีเราก็สอนจิตสอนใจว่าเราควรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ ก็ลองหาคำตอบ ด้วยตัวเราก่อน ว่าเราควรจะทำยังไงกับคนคนนี้นะคะ แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดกับการที่จะตัดสินใจได้ก็คือ เราดูในสิ่งที่เราเจอค่ะ การที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีคำพูดมันง่ายค่ะ เราดูการกระทำในระยะยาวเราค่อยตัดสินใจก็ได้ มันไม่เห็นจำเป็นจะต้องรีบตัดสินใจอะไรเลย อืม ก็ลองดูค่ะ ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เหมือนคนเดิมอะค่ะ ก็ลองเดินไปแล้วก็โดดถีบเขาดูว่าเออ สภาพเขาเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย หรือเขาแปลงร่างเป็นอย่างอื่นเป็นเซเลอร์มูนหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นนะ เอ่อ ราศีอะไรอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ทอรัสพฤษภเจมีไนน์ราศีเมถุนแอเรียสราศีเมษสกิทาเรียสราศีธนูลิบราราศีตุล เอ่อพฤษภเมถุนเมษธนูตุลโอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกองเป็นกำลังใจซะด้วย ใครที่ซื้อซุปเปอร์แตงให้สารนะคะ จะขอบคุณมากๆนะคะ อืม ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย